หลายครั้งที่ข้าพเจ้าเดินทางมาหลวงพระบางมาเที่ยวน้ำตกตาดกวางสีแต่ว่าครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ว่ามีมวลน้ำอย่างหลวงหลายเนาะที่ไหลลงมาและก็จะเห็นเป็นละอองน้ำที่ว่าพัดเข้ามาอยู่นี่สุดยอดหลายทุกท่านเนาะ เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าบ่ค่อยจะได้เห็นเนาะสำหรับข้าพเจ้าเองเด้เพราะว่ามาแต่ละเทื่อจะบ่ได้มาถึงช่วงที่ว่ามีฝนตกเนาะแต่ว่ามาครั้งนี้เมื่อคืนนี้ของอ่าวันที่แปดเนาะแม่นี้ฝนตกแล้วตอนเช้าของเมื่อวันที่เก้าเดินทางมาที่น้ำตกตาดดังกล่าวก็จะได้เห็นปรากฏการณ์ประมาณนี้เลยทุกท่านเนาะมีแบบว่าน้ำเนาะไหลลงมาย่างหลายเลยทุกท่านในตอนนี้อันนี้แมนอยู่ที่น้ำตกตาดกวางซีแล้วทุกท่านเห็นบอกว่ามีละอองน้ำเลย อ่าพัดออกมาเป็นประมาณนี้สุดยอดเย็นเปียกพร้อมเนาะ ทางด้านลมคุณเนาะ สุดยอดเนาะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าหาชมได้ยากเนาะก็ อ๋อเปียก อยู่จุดทางด้านเชิงของน้ำตกตาดยังซ้ำนี่แล้วอยู่ทางด้านลุ่มจากที่ซ้ำใดเนาะเดี๋ยวพาลูกค้าไปยางเบิ่งทางด้านลุ่มมันที่ไหลแห้งหลายปันใดว้าวแต่ว่าเห็นแล้วแต่ว่าเบิ่งอยู่ในกล้องนี่อาจจะเบิ่งแบบธรรมดาธรรมดาเนาะแต่ว่าเบิ่งด้วยสายตาแล้วตกแห้งอีหลีเนาะพูดเนาะ ไหลลงมาแห้งจนเห็นเป็นละอองน้ำลงมาเลย ไปยางไปเบิ่งบรรยากาศในส่วนของทางด้านลุ่มทุกท่านว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ทางด้านลุ่มทางด้านลุ่ม น้ำไหลแห้งอีหลีจนว่าเปียกเลย มุมทางด้านนี้ก็งามนะท่องเที่ยวเพิ่นก็ยังอ่ามามาเที่ยวอยู่ถึงว่าหลายๆท่านอาจจะเดินทางกลับมื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อคืนนี้แม่นั่นมีงานไหลเหือไฟใหญ่ไปแล้วแล้วหลายท่านก็เดินทางกลับแล้วหลายท่านอาจจะยังอยู่เที่ยวต่ออย่างซี่หานาทุกท่านเนาะ ไปเดี๋ยวเขาจะย่างลงไปบริเวณทางด้านลุ่มไปเบิ่ง โอ้ยสุดยอด น้ำน้ำ สุดยอดสุดยอดเนาะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่างามหลาย ข้าพเจ้าบ่ค่อยจะได้เห็นภาพแบบนี้เนาะ ก็ได้ ไหลลงมาบ่แห้งๆเลย งามงาม แล้วทานด้านลมมันก็จะล้นออกมาพี่เลย ยางบ่ได้เลยนะทางด้านนี้ จากน้ำที่เป็นน้ำเขียวมรกตเนาะขึ้นชื่อของความสวยงามของน้ำตกตาดในแขวงหลวงพระบาง แต่ว่ามาวันนี้จะเห็นว่าเป็นแบบนี้เลย ไปย่างขึ้นไปเบิ่ง ทางสายสายอ่าสายน้ำเนาะ เปียก <laughs> เซ็ตคอเซ็ตหน้ากล้องก่อน อยู่ตาดกวางซียังซ้ำนี่แล้วเนาะปริมาณน้ำไปอยู่ที่ตาดแซ่แห้งหลายกว่านี้เลยทุกท่านเนาะตาดแซ่แห้งอ่าเป็นน้ำตกตาดที่เป็นขั้นไดแล้วก็สวยงามหลายเนาะแต่ว่าถ้าว่าฝนตกแบบนี้กับ โบไฮเว้าเลยเนาะสายน้ำนี่ก็คือสิหลายพอสมควรเลยปะเดี๋ยวย่างชมบรรยากาศทางด้านลุ่มเนาะกัน ไหลกับสิพาทุกท่านเนาะย่างเลาะคือเก่าเนาะไปเบิ่งบรรยากาศคือเก่า มื้อนี้ถึงว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางกลับในหลายๆทานแล้วเนาะก็ยังเห็นมีอยู่เนาะ เพราะว่าจุดเป้าหมายของการเดินทางมาในมื้อออกพรรษาของนักท่องเที่ยวก็จะมาชมงานอ่าไหลเหือไฟแล้วก็ลอยกระทงเนาะเป็นวัฒนธรรมประเพณีความสวยงามมีหนึ่งเดียวในสปป.ลาวเฮาแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาหาชมได้แต่เฉพาะอยู่ที่นครหลวงพระบางจุดทางด้านลุ่มของ อ่า สายน้ำนี่ก็ไหลแห้งพอสมควรเลยทุกท่านเบิ่งนี่เนาะ พูดเนาะปกตินี่เขาก็จะเห็นเป็นน้ำสีเขียวเนาะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนี่มาเล่นน้ำในขอบเขตบริเวณนี้อันนี้พูดเนาะ น้ำไหลมาแห้งๆเลย ถึงขั้นว่ามันมันเซาแล้วเลยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าทางต้นน้ำที่ไหลๆมานี่จะเป็นเนาะใดแต่ว่า อ่า อยู่หลวงพระบางนี่แม่นฝนบ่ตกแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะฝนตกตอนเก้าโมง เซาแล้วแล้ว โอ้ เปียก เสียดายแบบว่า หลายท่านอ่ะเพิ่นเดินทางมาไกลอาจจะบ่ได้เห็นความสวยงามเนาะของน้ำตกที่เป็นมรกตนั่นเองเนาะเป็นอ่าน้ำตกที่ว่าสวยงาม ในของหลวงพระบางเลยเนาะ เราก็จะได้เห็นประมาณนี้ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินี่เพิ่นก็ค่อนข้างว่าที่จะมาเที่ยวอ่าชมไปเรื่อยๆนะชมธรรมชาติไปชมต้นไม้ชมสัตว์สาวสิ่งไปอันนี้เป็นแบบเพิ่นชิลๆนะกับการใช้ชีวิตของการไว้เกษียณของเพิ่นจังซี่นะก็สังเกตเห็นในกลุ่ม อ่าคนที่อ่าสูงอายุเนี่ยหน่อยนึงเนาะที่เพิ่นเดินทางมาแล้วระหว่างเส้นทางจังซี่เนาะเพิ่นก็จะมีเกี่ยวกับในส่วนที่ ให้เราได้เห็นเนาะเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆเนาะที่อยู่ในตาดกวางซีนี่ว่ามีสัตว์ประเภทใดๆนี่ทางหลักนี่ทางยางนี่น้ำก็ไหลลงมามันเกิดมีอ่าพายุเกิดมีน้ำไหลแห้งเนาะเลยเฮ็ดให้น้ำเปลี่ยนเส้นทางในก็จะเห็นว่า บาง อ่าบางเส้นทางนี่ มันจะขาดไปเนาะก็ต้นไม้ต้นนี้ ต้นบักใหญ่เลยคือผ่านอยู่นี่ บ่แน่ใจว่าต้นนี้เอิ้นว่ามันหยังเนาะเนาะ เปียกเลยทุกท่านเนาะย่างไก่วังกี้นี่น้อยเดียวนี่ โอ้เดี๋ยวเพิ่นมาลิ้นน้ำอยู่ด้านลุ่มนี้เป็นท่าที่เพิ่นใช้สำหรับให้กับกับลิ้นน้ำ ปก ปกติเขาก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นมาอาบน้ำมาแช่น้ำอยู่จุดนี้แหละเราทุกท่านเพิ่นเฮ็ดเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวดื่มน้ำแต่ว่า เนื่องด้วยว่าน้ำที่ว่าไหลแห้งอีหลีเนาะจนบ่เห็นทางด้านลุ่มเลยก็สิประมาณมื้อสองมื้อก็จะ ปกติแล้วเนาะถ้าว่าฝนบ่ตกมาอีก เพิ่งจากกระแสน้ำไหลมาพุ่นเนาะ เขาเจ้าทายในมื้อวันที่เก้า ตุลาเนาะสองพันยี่สิบห้าเนาะ อ่ะก็ยังบ่ได้เดินทางกลับเพราะว่าขึ้นมาเที่ยวงานไหลเรือไฟใหญ่เนาะของหลวงพระบางนั่นเอง ก็เลยอยู่ต่ออีกมื้อนึง เดินทางกลับวันที่สิบเนาะทุกท่าน
ทำแมงบ่
จำมั่มขนาดเนาะทุกท่าน อ่าเด็กอ่าน้องกี้ดีเนาะจำมั่มอีหลี โอ้ ไหลพุ่นเนาะ สมพอแล้วเนาะอ่านไปเห็นหน้ามันของมันสีแดงขนาดนั้น จังว่า นี่ทุกคนมันมันเกิดเป็นการว่าน้ำไหลมาแห้งเกิดเป็นการที่ว่าน้ำเปลี่ยนทิศ เส้นทางที่เขาย่างไปอย่างซี่มันก็จะกลายเป็น ทางของน้ำไหล มันถ้าว่าไหลมาแห้งนี่ออกมาฮอดที่ได้ทุกทางไหลมาที่เลย มันไหลอ่าเข้าทางย่าง ปกติทางเขาย่างปกติมันลงทางพุทธนี่เนาะน้ำนี่เนาะเนื่องด้วยว่ามันไหลหลีเนาะจึงไหลข้ามมาเข้าทางด้านบริเวณทางด้านนี้ ที่ที่ไหลมาพี่เลยทุกท่าน เลย ผ่ามาพี่เลย ต้นไม้ก็หักได้ทางด้านนี้ก็ได้ เนื่องด้วยว่าน้ำมันเสาะนะหักต้นไม้มันก็ก้อนออก จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้น่าคือกันมันผ่านมาน่าจะนี่ตอนหน้าไปอันนี้จะสิกลายเป็นทางน้ำโดยบรรยายเลยเลยเนาะ จากแต่เดิมมีหาจุดนั้นตัวนี้มาฮอดทางด้านนี้แล้วในปัจจุบันนี้ ฟ้า ตายตายตาย ก็คิดว่า สีเห็นอ่าน้ำไหลขนาดนี้เนาะอยู่ที่ตกน้ำตกตาดกวางซีเดินทางมาในครั้งนี้ก็เลย เป็นเทื่อทบิดเนาะที่เห็นเป็นอะไรที่ ปกตินี่จะย่างออกมาทางด้านนี้นี่เอาเคยย่างเขาเจ้าเคยย่างมานี่แล้วก็มานี่แล้วก็ไปเบิ่งต้นไม้อ่าพิเศษของท้าวบุญมีนั่นได้ แต่อันนี้ที่หน้ามันไหลเข้ามาทางด้านนี้เลยนี่เพิ่งกำลังสร้างกำลังสร้างเป็นห้างอยู่ในโซนของทางด้านนี้แล้วก็ด้วยด้วยการปรับปรุงอ่าเนื่องด้วยการขยายนั่นแหละเนาะอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอ่าแต่ก่อนมันก็จะมีฮอตั้งแต่ลงมานี้อันนี้ไปนี้สายน้ำเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้การเปลี่ยนทิศทางของน้ำและปริมาณน้ำที่ว่าหลายมันก็เกิดกลายเป็นน้ำตกตาดโดยอัตโนมัติโดยบัตรยายไปเลยในจุดนี้มันจะมีทางยางสองจุดคือทางทางยางปลาเนี่ยแล้วก็อ่าทางยางใช้สำหรับเขาขึ้นมาเลยที่ไหนนะก็จะมีเนาะย่างขึ้นไปนี่ก็ได้คือกันย่างไปนี่ก็ได้คือกันค่ะพระเจ้ามักที่ต้นไม้ใหญ่นี่หลายเนาะอยู่ที่เพราะเพิ่นอนุรักษ์เอาไว้จังซี่นะมันก็ได้เห็นแบบธรรมชาติได้เห็นความสวยงามยังคงอยู่ยังอ่าให้เราได้สัมผัสถ้าว่าเรามาสถานที่ดังกล่าวนี่เพราะว่าคือทุกท่านรู้แล้วเนาะทางภาคเหนือของเราเราส่วนหลายก็จะเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาส่วนหลายถ้าว่าในแต่ละแขวงเนาะในแต่ละพื้นที่การปกครองเนาะเพิ่นค้นสถานที่ท่องเที่ยวจังซี่นะแล้วก็พัฒนาก็สิกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็จะกลายเป็นอ่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างรายได้อ่าเข้าภายในแขวงได้เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีหลายสถานที่อยู่ยังขาดเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ยังมีหลายเส้นทางนะที่ไปก็พบความยุ่งยากเนาะโดยเฉพาะแม่นเส้นทางที่เขาจะเชื่อมเข้าไปแต่ละแขวงเนาะในบางแขวงอย่างที่เส้นทางก็มีการเป่เพในปัจจุบันนี้นะก็เลยให้พบความยุ่งยากนะที่เขาจะเดินทางขึ้นทางภาคเหนือแต่ก่อนนี่เขาเจ้านี่ย่างข้ามไปนี่ได้เดียวดิย่างไปนี่อ่าไปที่ถ่ายรูปอยู่หันเนาะแต่ว่ามื้อนี้หันไปบ่ได้แล้วนี่เนาะจุดนี้แต่ก่อนเห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นลงลิ้นน้ำลงอาบน้ำอยู่นี่นี่
Got
มีแสงแดดมีอันนั้นอยู่แต่ว่ายังบ่สามารถ หากเทียบในปัจจุบันในนักท่องเที่ยวเนาะที่เข้ามาเที่ยวในหลวงพระบาง หรือว่าเข้ามาเที่ยวลาวที่เห็นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนอ่าแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาตั้งแต่ทั้งไทยเกาหลีจังซี่เนาะที่เห็นหลายหลายที่สุดเลยในในสถิติที่เพิ่นอ่าเคยเฮ็ดมาเนาะต้นไม้ตัวนี้ก็หักเป็นกลายเป็นลำธารน้ำมาเลยส่วนทางด้านนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใส่ทิศน้ำอย่างอัตโนมัติเลยเนาะเส้นทางแต่ละเส้น จากแต่ก่อนแถวนี้บ่ได้เป็นเนาะเป็นอ่าลำธารน้ำน้อยๆน้อยๆต่อหน้าไปมันก็สิใหญ่ไปโอ้อ่อนซอนต้นไม้ใหญ่แถวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะอยู่ในเขตว่าเขาจะมีโซนที่เพิ่นอนุรักษ์หมีก็จะเป็นหมีดำนั่นเองเดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างไปเบิ่งอ๋อเสียงนกเสียงจักจั่นฮ้องในเขตนี้การเดินทางมานี่ก็ถือว่าไกลเติบเนาะใช้เวลาก็สี่สิบปลายนาทีพุ่นแหละเนาะระยะทางซาวอ่าหกกิโลจากตัวเมืองมานี่นี่ก็กลายเป็นลำธารอ่าจุดชมหมีเนาะอันนี้เป็นการที่เพิ่นปั้นจำลองอ่าเกี่ยวกับหมีแต่ละสายพันธุ์เนาะมันก็จะมีหมีดวงตาเวนนี่ก็จะโตน้อยในลักษณะก็คือจะเป็นหน้าอกจะเป็นสีเหลืองๆเนาะอ่าหมีดำอาซีนี่ก็คือเป็นตัวนี้หมีแพนด้าเขาก็จะฮู้กันดีเนาะเป็นหมีอ่าประจำของจีนเนาะประจำชาติจีนก็จะมีมันก็จะไล่ๆๆๆลงมาลักษณะของหมีอยู่ในนี้จะมีอยู่ทางด้านนี้ก็มีหลายตัวอยู่เนาะสำหรับหมีนะที่เพิ่นอนุรักษ์เอาไว้ทุกท่านอยู่ในเขตนี้เดี๋ยวพาท่านมาย่างมาเบิ่งว่าสิเห็นบ่มื้อนี้เห็นออกมาบ่เนาะดนๆก็จึงจะเห็นเพิ่นออกมาบ่อีหลีบ่ค่อยจะเห็นปานใดเนาะมันอยู่ในนี่แหละทุกท่านนี่ๆๆอยู่พู้นเนาะบังไม้ซ้ำบ่อยู่พู้นน่ะบังกกไม้น้อยนึง ถึงมาเบิ่งตัวเองวะเด้อ๋อตัวจำม่ำขนาดนะทุกท่านดิ่งอยู่ถึงไปลงไปออกพื้นที่นอกเลยเนาะบัดนี้ก็เบิดแล้วทุกท่านเนาะมันก็จะมีอยู่ในนี้มันจะมีอยู่สาม location ทุกท่านเด้อหนึ่งก็คือเราอ่ามาเที่ยวในจุดของทางน้ำตกเนาะสองอ่าไปเที่ยวในส่วนอื่นที่ว่าเป็นคาเฟ่ The View ฮอนดอกทุกท่านแล้วเราก็มาชมหมีจุดรับชมเพิ่นก็จะมีให้เราอยู่ในส่วนของทางย่างลงมานี่ก็จะมีเรื่องราวมี story ต่างๆเนาะเกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์ของเพิ่นแล้วก็เกี่ยวกับหมีนั่นเองอาหารการกินอย่างซี้กินเป็นพืชต่างๆวิธีการให้ต่างๆเนาะก็จะมีเป็นทั้งภาษาต่างๆเลยนับตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีจีนอังกฤษเนาะเพื่อสื่อสารให้นานาชาติเนาะได้รับรู้แล้วก็ได้เข้าถึงนั่นเองไปกลับนี่ยาวมาก็จะถึงขั้นกลับละทางออกพอดีเลยอึ๊บห้ามทิ่มขี้เหงื่อเนาะห้ามนำเอาพืชออกจากสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดขาดก็มาเที่ยวเราก็ต้องได้อนุรักษ์แล้วก็รักษาความสะอาดเพื่อมันจะยังอยู่คงให้เราตลอดไปนั่นเองเนาะอันนี้มันก่อนที่เขาจะเข้ามาพี่เขาก็ได้มาซื้อปี้ตั้งแต่ทางเข้าบ่อนเราจอดรถพุ่นแล้วทุกท่านแล้วก็จะขึ้นย่างขึ้นมาในทางด้านเทิงนี่นี่ก็จะมีอยู่สามจุดก็จะบอกว่าทางเข้าเนาะบ่อนขายปี้ทางย่างขึ้นตาดก็คือจะแม่นทางด้านนี้แล้วก็ศูนย์อนุรักษ์หมีก็คือจะไปทางด้านนี้แล้วก็บ่อนชมน้ำตกก็จะไปทางด้านนี้ออกมาแล้วชิบเขาก็จะมีเป็นรถกอล์ฟมาถ่ารับนักท่องเที่ยวมาส่งแล้วก็มารับเขาต้องได้ย่างออกไปพูดน้อยๆหนึ่งอันนี้บรรยากาศอยู่บริเวณทางด้านหน้า อ่า บัดนี้ก็สิเป็นบ่อนขายเครื่องเป็นที่ระลึก อ่า ขายขนมขายหน้าต่างๆเนาะ อยู่ในแถวจุดบริเวณนี้ เพิ่นก็มีการจัดเป็นพื้นที่ให้เฉพาะโดยเลยต่างเนาะ เมื่อวานนี้คนหลาย แต่ข้าพเจ้าบ่ได้มาเมื่อวานนี้ขึ้นมานี่ นี่ครับทุกคนบรรยากาศมาอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม สถานที่ท่องเที่ยวดังใน อ่า นี่เนาะ ก็คือ น้ำตกตาดกวางสีที่ขึ้นชื่อ เราต้องได้เข้าบ่นี่ อ๋อ เพิ่นให้เข้ามาในช่องนี้ เพื่อมารอท่าขึ้นรถจั่งซี้เนาะ อ๋อ
언제 와? 또 가면 볼만한 거 많겠다 여기.
응, 많아. 재밌더라.
고무줄놀이 한다.
너무 생각해보니까
근데 야지 너무 야하지 않냐? <laughs> 어릴 때 내 생각난다.
우리 근데 옷을 저기 밴보다 싸게
어?
옷을 밴보다 싸게 샀다. 아, 밴이 더 싸다.
그치.
와, 밴이 너무 싸.
나 뱀 많이 싸게 했어. 아, 원래 퉁퉁 가격이잖아.
그러니까 말, 맞아. 원래 칠십만 원 갔었는데.
잘 깎아먹어. 심지어 뱀이잖아. 근데 퉁퉁이 더 그래.
너무 편해. 시원해. 막 툭툭이 갔었으면 너네 모래 먹으면서 갔을 거야. 그러니까 먼지 많이 날렸어. 나 먼지 존나 먹어. 그러니까 마스크
네,
잘 왔다 갔다. 어제보다 확실히 안 돼.
거기 서로 다시 나 알아? 엄청 많이 와.
아마
내가 아는 사람이
아니
그러니까
그래도
어, 미치겠다. 아까
원래
예쁜 것 같아.
제일 좋은 게 이런 거 같이
근데.
그건 아니.